พวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพวาโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะนะมตทุอิมิตสังมหานธาิยาอธิวัฒนานังสุรักขันตานังสัพพะเทวานัง อิมินาสักการนาสภพทเทเวปผู้เชืมะาข้าพเจ้าทั้งหลายขอน,น้อมบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดรแม่ยานางเรือและเทพดาทั้งหลายที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอาวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลกิจบุทตศส่วนกุศลให้แก่คุณกมลทําสิริเริิญโอวัยชนณัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอทิและอังคารของคุณกมลธรรมสิริเจกญ,กกญผู้ไหยชน,ยนขอเจ้าแม่นาทีเท้าสีทันดรแม่แยนางเรือ,แ,แ,รอและเทพพย,ยดาทั้งหลาย,ย,าลายได้โปรดคุ้มครองรักษา ิและอังคารของคุณกระมนทำสิริเจริญผู้ไหวชนและขอได้โปรดอนุโมทนาโดนบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณกระมนทำสิริเจริญผู้ไหยชนจงไปสู่สุขติ ในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาิมาณชั่วเนตรนิรันการเทินต่อไป